ทีนี้นะคะมันก็จะมีสูตรที่ใช้นะคะ เอ่อในสูตรที่เราใช้เนี่ยเราพบว่า มันก็จะมีสองสูตรนะคะ สูตรที่เราใช้เนี่ยก็คือถ้าเราหาปริมาณความร้อนนะคะ เอ่อ น้ำอ่าถามอันนี้ก่อนเนาะ อืม เอ่อสมมุติว่ามีน้ำแข็งนะคะ มีเป็นก้อนน้ำแข็งเนี่ย น้ำแข็งเนี่ยหนึ่งกรัมเนาะ หนึ่งกรัมเนี่ยเอาไปตั้ง เอาไปตั้งไฟนะคะอืม น้ำแข็งเนี่ยเราก็ใส่แก้วไว้ อ่านะคะ แล้วก็ให้มันเป็นยังไงคะ อืม ไอไอเปลวไฟเนี่ยค่ะที่เราให้กับน้ำแข็งเนี่ย ถามว่า ให้ความร้อนไปเท่าไหร่คะ เอ่อตรงนี้แหละค่ะเราเรียกว่าเป็นค่าของ Q นะคะ Q เนี่ยมันก็คือ เอ่อปริมาณ ความร้อนนะคะ อ่าเราพบว่า ปริมาณความร้อนเนี่ยนะคะ แปดสิบแคลอรี่เนาะแปดสิบ ซี เอ แอล ตัวนี้เราอ่านว่า แคลอรี่ อืม แปดสิบแคลอรี่เนี่ยเราพบว่า มันจะทำให้ น้ำแข็งเนี่ยหนึ่งกรัมนะคะหลอมเหลว หลอมเหลว หนึ่งกรัมตรงนี้นะคะต่อแปดสิบแคลอรี่เนี่ยค่ะ หนึ่งกรัมใช้ความร้อนแปดสิบแคลอรี่ถูกไหม หนึ่งกรัมใช้ ความร้อน แปดสิบแคลอรี่อืม ก็คือ L หลอม เท่ากับแปดสิบ แคลอรี่ต่อกรัมนั่นเอง เข้าใจไหมคะมันก็คือค่าของความร้อนแฝงของการหลอมเหลวนั่นเองนะคะในส่วนของ เอ่อปริมาณความร้อนตรงนี้เราเรียกว่าความร้อนแฝงนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่า ความร้อนเนี่ยไม่ใช่ น้ำแข็งเนี่ยไม่ใช่หนึ่งกรัม แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น น้ำแข็งเนี่ยเปลี่ยนเป็นสองกรัม ต้องใช้ความร้อนเท่าไหร่คะ หนึ่งกรัมแปดสิบถ้าสองกรัมก็คือเท่ากับสองคูณแปดสิบถูกไหมเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบอืมนะคะหนึ่งร้อยหกสิบ แคลอรี่ แต่โจทย์เนี่ยก็จะไม่ถามแบบนี้เนาะว่ากี่กรัมนะคะ เขาก็จะถามในแต่ละส่วนของการเปลี่ยนแปลงของสารอย่างที่ ครูให้ดู อ่า อย่างแต่ละ part เนี่ยเขาจะถามว่า ใช้ปริมาณความร้อนเท่าไหร่ ก็เป็นเรื่องที่เราต้องเอามาคำนวณกันนะคะ ทีนี้ในการคำนวณเนี่ย สูตรที่ใช้นะคะก็จะมีด้วยกันสองสูตรนะคะ อันแรกเนี่ยก็จะใช้ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T สังเกตว่ามี delta T ก็ใช้กรณีอุณหภูมิที่เปลี่ยน เพราะว่า T ก็คือ อุณหภูมินั่นเองนะคะ อืม แล้วก็สูตรที่สองนะคะ Q เท่ากับ เอ็ม แอล ก็คือใช้เมื่อสถานะเปลี่ยนนะคะ แล้ว L ก็จะแยกเป็นสองค่าก็คือ แอล ไอ ห้าร้อยสี่สิบ L หลอม แปดสิบ นะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจสูตรเนาะ ให้รู้ว่า Q เนี่ยก็คือสิ่งที่โจทย์จะถามนะคะ ก็คือเรื่องของปริมาณความร้อนมีหน่วยเป็นแคลอรี่ M มวลของสารจะมีหน่วยเป็นกรัมนะคะ เราจะเอ่อไอแคลอรี่เนี่ยเราจะใช้คู่กับ M นะคะ ที่ต้องการหน่วยเป็นกรัม เพราะว่าเดี๋ยว part ต่อไปมันก็จะมีในเรื่องของการเปลี่ยนหน่วยนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการใช้สูตรเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันหัวข้อต่อไปนะคะ ก็ลงในเรื่องของการคำนวณนะคะ ก็จะฝึกให้พวกเราหาปริมาณความร้อน ก็ไว้เจอกันใน part ต่อไปนะจ๊ะ บ๊ายบาย